สวัสดีค่ะนักลงทุนทุกท่านนะคะกลับมาเจอกันในช่วงพี่ม่อน Monday วันนี้นะคะก็ตรงกับ Day วันจันทร์ที่ 2 เดือนธันวาคม 2567 นั่นเองนะคะก็กลับเข้าสู่บรรยากาศเรื่องราวของการลงทุนช่วงปลายปีนะคะตอนนี้เองตลาดสินทรัพย์หลายสินทรัพย์เองต้องถือได้ว่ามีการ ปรับตัวดีขึ้นมากๆนะแต่บางสินทรัพย์ก็เริ่มที่จะแผ่วๆนะสินทรัพย์ที่แผ่วๆนี้จะเป็นตลาดหุ้นไทยหรือเปล่าเดี๋ยวเราต้องติดตามกันไปนะคะนักลงทุนค่ะ ค่ะในเรื่องราวของการลงทุนในประเทศไทยตอนนี้นะ ก็ทุกคนก็รอโอกาสรอความหวังมากมายกันเกิดขึ้นหวังอะไรอย่างไรกันบ้างในแง่คนทำมาหากินนะก็ต้องหวังนะคะนักลงทุนถ้าไม่หวัง รอให้คนอื่นช่วยรอให้คนอื่นทำก็คงไม่ได้เนาะเราก็ต้องช่วยกันคิดและทำไปด้วยกันนั่นเองนะคะนักลงทุน สู้ๆกันไปสำหรับหลายๆคนหลายๆธุรกิจเองในตอนนี้ไม่รู้จะเริ่มกันแบบไหนอย่างไรกันนะคะ ก็มีเรื่องให้เริ่มต้นเสมอแต่ว่าเราจะกล้าเสี่ยงที่จะเริ่มหรือไม่กล้าเสี่ยงนะแค่นั้นเองนะคะนักลงทุนในเรื่องราวของ ธุรกิจในเมืองไทยในตอนนี้นะคะ ในส่วนของโอกาสของธุรกิจจะมี ธุรกิจอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะสำหรับธุรกิจที่น่าสนใจในตอนนี้นะคะนั่นก็คือ ธุรกิจทางด้าน การเขาเรียกว่าแพลตฟอร์มต่างๆนั่นเองนะคะว่าจะมีการปรับตัวแบบไหนแล้วก็ใครที่ทำแพลตฟอร์มตรงนี้แล้วจะเป็นเช่นไรรวมทั้งเอาแพลตฟอร์มนี้ต่อยอดธุรกิจทางด้านไหนเพื่อสร้างมูลค่าของธุรกิจซึ่งก็น่าสนใจมากๆเลยนะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงหุ้น VGI มีอะไรกันนะก็เป็น หุ้นที่เป็นโอกาสหรือเปล่าในตอนนี้นะคะคุณผู้ฟังนักลงทุนเพราะ หุ้น VGI ก็มีเรื่องราวให้น่าสนใจแล้วก็ติดตามกันหลากหลายเรื่องราวกันเกิดขึ้นนะเรามาทำความรู้จักกันว่าหุ้น VGI มีอะไรค่ะก็เริ่มต้นในการที่เข้าสู่วงการนะฮะในช่วงวันที่ 11 ตุลาคม 2555 นั่นเองก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมา 10 กว่าปีแล้วนะคะปัจจุบันราคาปิดตลาดเมื่อวันศุกร์ที่แล้วก็อยู่ที่ระดับ 2.82 บาทนะคะแล้วก็ตอนนี้เองนะฮะก็ต้องดูนะฮะว่ามีการขยับขึ้นขยับลงเป็นเช่นไรมูลค่าทางการตลาดอยู่ที่ 2.9 หมื่นล้านบาทก็เหยียบแตะ 30,000 ล้านบาทแล้วนะคะส่วนทางด้าน ธุรกิจ VGI เองนะคะก็ถือว่าเป็นบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ที่เกี่ยวข้องกับทางด้านการสื่อสารการตลาดนะสำหรับลักษณะธุรกิจของเขานะคะ ที่ครบวงจร ก็ต้องถือได้ว่าการตลาดในยุคนี้พศนี้ถ้าใครทำได้โดนอะไรต่างๆก็จะสามารถสร้างมูลค่าทางธุรกิจได้อย่าง ใหญ่โตเกิดขึ้นได้นะคะ ซึ่ง ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการตลาดในตอนนี้ก็ผสมผสานระหว่างโลกออนไลน์และก็ออฟไลน์ไปด้วยกันนี่คือจุดแข็งของลักษณะธุรกิจของ VGI ที่กำลังเกิดขึ้นนะออฟไลน์ออนไลน์แบบไหนอย่างไรนะฮะส่วนทางด้านพูดถึงหุ้นของเขาเองเรามาทำความรู้จักก็แน่นอนบริษัท BTS Group Holding จำกัดนะฮะก็ถือหุ้นใหญ่นั่นเองนะแล้วก็ตามด้วยธนาคารกรุงเทพแล้วก็กลุ่มไทย NVDR นะแล้วก็ ในส่วนของทางด้าน CGS International Security ฮ่องกง ต่างๆนะฮะแล้วก็ Southeast Asia เป็นนอมินีแล้วก็คุณทวีฉัตรจุลางกูลนั่นเองนะแล้วก็ UBS Vicker UBS AG ฮ่องกงตัวทีค่ะแล้วก็บริษัทหลักทรัพย์ยนตาเป็นต้นนะฮะนี่ก็คือเรื่องราวพูดถึงหุ้นใหญ่ส่วนโครงสร้างผู้บริหารก็แน่นอนนะฮะก็มาจาก BTS นั่นเองนะคุณกิรีกาญจนพาสนั่นเองนะฮะ สำหรับข้อมูลของทางด้าน VGI จุดเด่นของ VGI ที่ดิฉันพูดไปเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นแพลตฟอร์มที่มีความหลากหลายกันนะแล้วก็เป็นสื่อโฆษณานะครอบคลุมวงจรทั้งออฟไลน์และออนไลน์นะคะก็สามารถที่จะเจาะตรงไปถึงกลุ่มลูกค้าเป้าหมายได้ตรงจุดนั่นเองก็จะช่วยลดในเรื่องราวของ ค่าการตลาดถ้าเป็นภาษาพลังงานค่าการตลาดค่าใช้จ่ายอื่นๆลดลงถ้า ขายของได้ตรงจุดกลุ่มนั่นเองนะครับแล้วก็มีการเติบโตโดยเฉพาะในธุรกิจดิจิทัลที่เป็นเทรนด์กำลังมาแรงในอนาคตนั่นเองนะครับในส่วนของ ทางด้านพันธมิตรก็เครือของเขาเองก็คือ BTS นั่นเองนะที่มีในส่วนของการขยับขยายธุรกิจเชื่อมโยงอีกมากมายเกิดขึ้นนะฮะ ในส่วนของโอกาสธุรกิจ VGI ไปแล้วก็ไปดูสิ่งที่จะทำให้ของเขาเองเจริญเติบโตก็คือในเรื่องราวของการแข่งขันภาวะเศรษฐกิจแล้วก็เทคโนโลยี3เรื่องราวเหล่านี้ก็จะช่วยทำให้ VGI เองก็มีโอกาสในการเติบโต นี่ก็หมดแล้วนะฮะ ทีนี้เราไปดูนะฮะในส่วนของทางด้าน VGI กับคู่แข่งVGI กับคู่แข่งว่าจะเป็นใครนะฮะ VGI กับคู่แข่งนี้ก็เป็น ธุรกิจที่เขาเรียกว่าพวกออนไลน์ต่างๆก็มาจากในประเทศกับต่างประเทศนั่นเองนะฮะก็จะต้องมีการ สร้างโอกาสที่ ฉีกเข้าไปแล้วก็เจาะเข้าไปนั่นเองนะเพราะว่า ทางด้านเทคโนโลยีต่างประเทศก็ถือว่ามีความใหญ่ยักษ์มากกว่าประเทศไทยนั่นเองนะฮะก็ต้องมีการปรับตัวเสมอๆสำหรับเรื่องราวของ VGI ค่ะ ส่วนประเด็นอีกอันหนึ่งที่น่าจับตามองก็คือเรื่องราวของการจัดตั้ง Virtual Bank นั่นเองนะฮะก็เป็นลักษณะกลุ่มพันธมิตรทางธุรกิจที่ นำเสนอที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็น KTB SCB CP แล้วก็ VGI ก็คือกลุ่ม BBL นั่นเองนะฮะแบงก์กรุงเทพซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ส่วนหนึ่งมาดูใน VGI นะฮะเขาก็บอกว่าหลังจากที่ได้มีการปรับตัวแล้วก็หาเงินมาเตรียมความพร้อมแล้วนะฮะก็อยู่ที่ว่าจะสามารถสร้างศักยภาพนะในการลงทุน เพื่อที่จะเก็บดอกเก็บผลในอนาคตต่อได้หรือไม่เพราะตอนนี้มีเงินตุนไว้เรียบร้อยแล้วนะคะส่วนทางด้านโบรกเกอร์เองทางด้านบริษัทหลักทรัพย์ ทิสโก้ก็มองถึงในเรื่องราวของความเสี่ยงหรือผลกระทบที่เกิดขึ้นค่ะ Virtual Bank ก็เป็นเรื่องราวที่บริษัทเองนะฮะก็ต้องมีการลงทุนที่ใหญ่ยักษ์มากมายแต่ว่าการเชื่อมโยงจาก Virtual Bank ในการขยายฐานธุรกิจต่อนั้นก็คือจุดที่จะสร้างมูลค่าว่าทาง VGI จะสามารถสร้างดอกและผลเก็บกินได้หรือเปล่าก็ต้องรอประเมินในสิ่งที่จะลงทุนต่อจากนี้นั่นเองนะฮะนี่ก็เป็นเรื่องราวของ VGI ในเรื่องราวของโอกาสและความเสี่ยงที่กำลังเกิดขึ้นค่ะ ส่วนประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจที่มีความเชื่อมโยงต่อกับกลุ่มของเขาไม่ว่าจะเป็น BTS หรือกลุ่มอื่นๆนั่นเองนะทางด้านบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีก็ได้ประเมินถึงในเรื่องราวของกลุ่มของ VGI คือ BTS ใน กระแสเรื่องราวของ Entertainment Complex นั่นเองนะว่าจะมีความเชื่อมโยงกับกลุ่มนี้ แบบไหนอย่างไรเดี๋ยวเราก็ติดตามกันไปนะฮะซึ่งจะเป็นกระแสบวกนั่นเองนะ ส่วนหุ้นที่เกี่ยวข้องกับกระแสนี้นะฮะก็มีมากมายหลายตัวเลยนะฮะแต่ในเครือของกลุ่ม VGI ก็คือมี BTS และก็ VGI นั่นเองนะที่เป็นกระแสกลุ่มทุนแล้วก็มีการเตรียมเงินเรียบร้อยแล้วนะรวมทั้งในส่วนของสถานที่เราก็ต้องติดตามกันดูว่าในส่วน BTS เขามีการเชื่อมโยงกับ การคมนาคมกระแส รถไฟฟ้าแบบไหนอย่างไรก็ต้องติดตามดูในการที่จะไปถึงในส่วนของ Entertainment Complex นะเพราะว่า Entertainment Complex เนี้ยจะเกิดไม่เกิดได้นะก็ต้องอยู่ใน ส่วนเส้นทางของการคมนาคมด้วยนะถ้าเส้นทางการคมนาคมไปถึงจุดหมายปลายทาง Entertainment Complex ดังกล่าวได้ก็จะสามารถสร้างมูลค่าได้ในอนาคตแต่ถ้าเส้นทางโลจิสติกในการที่จะเข้าถึง ตัว complex ยากก็จะลำบากมากขึ้นนะเพราะว่ากระแสเหล่านี้เองบทเรียนที่เคยเกิดขึ้นกับกลุ่มนี้ก็คือทางด้านเมืองทองธานี ขออภัยค่ะเมืองทองนั่นเองนะซึ่ง มีเส้นทางที่ไกลนะแล้วก็การโลจิสติกกว่าจะถึงและพัฒนามาถึงปัจจุบันนี้ก็ใช้ระยะเวลานานทำให้โอกาสของเขาในเรื่องราวของการใช้ประโยชน์ก็เลยได้ไม่เต็มที่นะแต่ปัจจุบันนี้ทางด้านเมืองทองเองก็มีเรื่องราวของโลจิสติกทางด้านรถไฟฟ้าค่อนข้างที่จะเข้าไปถึงก็จะช่วยสร้างในเรื่องราวของ เขาเรียกความคับคั่งในการใช้บริการได้มากยิ่งขึ้นซึ่งในส่วนของ Entertainment Complex ที่กรุงเทพมหานครที่จะเกิดขึ้น2แห่งนี้นะคะก็จะต้องมีจุดหมายปลายทางหรือว่าชุมทางที่มีเส้นทางของการคมนาคมที่สะดวกและรวดเร็วไปถึง คอมเพล็กซ์ดังกล่าวก็จะช่วยทำให้ในเรื่องราวของการสร้างประโยชน์หรือการออกดอกออกผลในอนาคตก็ทำได้ง่ายมากยิ่งขึ้นแต่ถ้าหากเส้นทางการคมนาคมเองยากลำบากยากที่จะเข้าถึงก็ทำให้ความเจริญเติบโตค่อนข้างทำได้ยากนั่นเองนะก็คืออย่าง กรณีของมหานครที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของทางด้านคอมเพล็กซ์เราก็ต้องติดตามกันไปไม่ว่าจะเป็นเส้นทางของภาคตะวันออกท่านนั่นเองนะคะทางด้านระยองหรือว่าทางด้านฝั่งชลบุรีนะคะว่าจะมีจุดหมายปลายทางการเดินทางที่สะดวกและรวดเร็วแบบไหนอย่างไรกันนะก็เป็นอีกโจทย์หนึ่งนะคะสำหรับ Entertainment Complex ที่กระแสที่เกี่ยวเนื่องกับหุ้นในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยหลายๆตัวตรงนี้นะคะว่ายังเป็นโอกาสของหุ้นดังกล่าวแบบไหนอย่างไรก็เลยเอามาฝากเรื่องราวของหุ้น VGI มีอะไรเขามีการเชื่อมโยงกับทางด้านบริษัทแม่ Holding คือ BTS แล้วก็เชื่อมโยงทางด้าน ธุรกิจเทรนด์อนาคตก็คือดิจิทัลนั่นเองนะรวมทั้ง Virtual Bank และก็เรื่องราวของการโฆษณาประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางทางด้านดิจิทัลนั่นเองนะก็เลยประจวบเหมาะเรื่องราวของจุดหมายปลายทางทางด้านคอมเพล็กซ์ของเขาเองจะสามารถที่จะเชื่อมโยงในกลุ่มของเขาได้เป็นประโยชน์จริงหรือไม่สำหรับโอกาสของเขาในประเทศไทยนั่นเองนะคะส่วนเรื่องราวของกราฟชีวิตหุ้นตั้งแต่ปี 2555 หรือในช่วงปี 2012 ที่ผ่านมานะคะ VGI ก็มีทั้งขึ้นทั้งลงนั่นเองนะคะก็เคยขึ้นไปสูงสุดถึง 10 บาท แล้วก็ปรับตัวลดลงอยู่ที่ 1 บาทต้นๆนะปัจจุบันก็อยู่ที่2บาท82 สตางค์นะ การขึ้นการลง จะเป็นเช่นไรชีวิตของเขาจะเริ่มต้นกลับไปยืนข้างบนได้หรือเปล่านะนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เอามาฝากคุณผู้ฟังนักลงทุนในตอนนี้ซึ่งส่วนใหญ่แล้วมุมมองนักวิเคราะห์ ก็ยังให้ราคาต่ำกว่าราคาในกระดานกันอยู่ในตอนนี้นะนี่ก็เป็นข้อมูลที่เอามาฝากนักลงทุนในเรื่องราวของ VGI นั่นเองนะคะว่ามีโอกาสหรือ มีความเป็นไปได้แบบไหนในเรื่องเชิงธุรกิจของเขากับธุรกิจที่เป็น in trend ของประเทศไทยว่าประเทศไทยเองยังมีธุรกิจอะไรที่ยังสามารถทำมาหากินได้นะฮะแล้วก็เติบโตได้นะเพราะที่ผ่านมานะฮะในเรื่องราวของผลผลิตเกษตรก็ต้องถือว่าเป็นผล ธุรกิจดั้งเดิมนั่นเองหรือว่าธุรกิจที่เป็นบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดเยอะๆในประเทศไทยก็คือกลุ่มพลังงานปิโตรที่มีมูลค่าการตลาดเยอะๆในปัจจุบันนี้ก็ต้องถือว่าแผ่วลงไม่มีโอกาสเจริญเติบโตได้มากกว่าที่เคยเป็นนั่นเองส่วนหุ้นที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวแน่นอนมีตัวเดียวในประเทศไทยก็คือ AOT ที่เขายังยืนเป็นที่หนึ่งในเรื่องราวของใครที่จะบินเข้าประเทศไทยก็เข้าประตูของ AOT จ่ายเงินให้ AOT ก่อนแล้วที่เหลือก็เป็นเรื่องราวของธุรกิจที่รองรับทางด้านการท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นโรงแรมและโปรเจกต์อีกหนึ่งที่ดิฉันเอามาฝากที่ นำเสนอในยุคนี้พศนี้ก็แล้วกันแต่ว่าจะเกิดขึ้นได้จริงหรือเปล่านั่นก็คือทางด้านEntertainment Complex ในประเทศไทยเพราะมีเงื่อนไขที่มากมายหลายแบบนั่นเองที่เอามาฝากในพี่ม่อน Monday สำหรับเราเองก็ต้องทำการบ้านในเรื่องราวของข้อมูลการทำมาหากินในตลาดหุ้นนั่นเองนะเราก็ต้องหาข้อมูลมากมายว่าอะไรที่เราหาได้แล้วเราเอาเงินไปวางไว้เพื่อซื้อลงทุนจะได้ประโยชน์จริงหรือไม่จริง ก็เป็นธุรกิจอีกธุรกิจหนึ่งในแง่ของการลงทุนเอาเงินมาต่อเงินไม่ได้เอาเงินไปซื้อที่นาแล้วทำนานะลงทุนก็เป็นเรื่องราวไปซื้อหุ้นแล้วรอกินดอกกินผลจากเรื่องราวของการขยายธุรกิจที่เราถือครองอยู่นี่ก็คือหุ้น VGI ในยุคนี้พศนี้ที่เอามาฝากนักลงทุนในพี่ม่อน Monday วันจันทร์ที่ 2 เดือนธันวาคม 2567 ค่ะสำหรับในช่วงพี่ม่อน Monday นะฮะ ก็จะมีข้อมูลหลากหลายเอามาฝากนักลงทุนที่พูดถึงหุ้นแบบไหนอย่างไรกันนะฮะที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนโดยเฉพาะเลยนะจับกระแสจับที่จับทางแล้วก็ช่วงเวลาอื่นๆในรายการ Business Line and Life เราก็จะมีข้อมูลมาฝากนักลงทุนตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นไม่ว่าจะเป็นช่วงหุ้นทิ่มตาหรือว่าช่วงจับจังหวะลงทุนแล้วก็ช่วงเอาใจไปเลยแล้วก็ช่วงปิดตลาดนี่คือเรื่องราวที่เราอยู่เป็นเพื่อนกันและกันอย่าลืมนะคะนักลงทุนกับข้อมูลเหล่านี้นะคะใครที่เคยอยู่กับพี่ม่อนมาหลายสิบปีนะคะเรามีกิจกรรมมากมายแล้วก็กิจกรรมอันหนึ่งที่เราเริ่มเปิดแล้วก็คือ VVIP Business Line and Life มีอะไรแบบไหนอย่างไรหรือท่านสนใจแบบไหนอย่างไรก็แอดไลน์ไปที่ BLLMI นะคะท่านก็จะได้เป็นเพื่อนกับเราและเป็น คนที่รักกันเสมอและคิดถึงกันด้วยนะคะนักทุนนะ <laughs> ค่ะเอาฝากไว้ตรงนี้กันกับ Business Line อะไรเราลานักทุนแค่นี้ก่อนแล้วก็เจอกันในแต่ละช่วงนะคะสวัสดีค่ะ